อยาก ถามหลวงตาว่า นั่งสวดมนต์ทำกรรมฐานอยู่นะฮะแล้วทำไมเราถึงมองเห็นตัวเองอ่ะนั่งอยู่มันเหมือนตัววิญญาณออกจากร่างมาดูตัวเองเนี่ยนะ
มันรูปกับนามไงตุ
ครับ
รูปก็คือนั่งอยู่เนี่ยนามมันออกไปมันก็เห็นรูปตัวเอง ถ้าไม่เคกระโหลกหัวมันเลย เฮ้ยมึงทำไมเหมือนกูวะ มีคนออกไปเยอะแยะฮะ
อืม
คนที่เคยฝึกในอดีตเนี่ยบางทีเขานอนเขาก็ลุกขึ้นมา เอ้า กูลุกขึ้นมาได้ยังไงวะเนี่ยเอ้าแล้วใครอยู่นอนเนี่ยอันนี้มันกูนี่หว่า
ครับ
คือรูปกับนามไงตุ
โอ้
เหมือนเราฝันน่ะ ไอ้ความฝันกับไอ้ที่นอนไอ้ตัวเดียวกันนั่นน่ะ
หลายคนเห็นก็มักจะตกใจว่ากลัวกลับเข้าไปไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะ
โอ้ ออกบ่อยๆกันแล้วกัน มันจะได้ชิน อย่าลืมห้อยพระไปด้วยนะ ในรูปก็จะมีพระด้วย
โอ้ ครับ
ปลอดภัยตัวเชื่อเหอะ คนที่ออกบ่อยๆออกไปเถอะ
อืม
เราจะได้รู้ว่าวิญญาณยังไงไปยังไงไง
ออกไปเที่ยวไงนะ
เอาไปสัมภาษณ์ได้ไง มึงเกิดที่ไหนเนี่ยมึงอยู่ยังไงอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อ มีวิธีการออกไหมครับหลวงตาแต่คืนนี้หลายคนก็อยากออกกันไปเลยนะ
โอ้โหออกยากนะตัวไม่ใช่ออกง่ายๆ มันมีอยู่ โอ้มันต้องฝึกนะตัว
ฮะ
มันต้องฝึกกับคนที่เข้าออก